หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บี ที ยู ครับ สี่สอง เอ บี วี ศูนย์หนึ่งสาม จากแคเรีย
จุดเด่นๆเลยนะคะ อย่าง Ice Cleaning ค่ะ ตัวนี้จะมีระบบทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติ โดยการล้างทำความสะอาดด้วยการละลายน้ำแข็งนั่นเองค่ะ รวมถึงนี่เลย Hydrophilic Gold Fin ทนทานทุกสภาพอากาศค่ะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของอากาศนั่นเอง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ตู้แช่ไวน์รุ่น เจ สี่สามหกศูนย์ นะคะ ตัวนี้ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขวดเลย จากแบรนด์ Haier นั่นเอง นอกจากนี้นะคะ เปิดไฟค่ะ สามารถเปิดปิดไฟแบบนี้ได้เลย
อืม
ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะมองเห็นไหม แต่ไฟเขาเนี่ยจะสามารถเปิดปิดภายในได้นะคะ
นี่นี่นี่ ครับ
รวมถึงนี่เลยค่ะ ในเรื่องของโปรแกรมต่างๆค่ะสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวนะตัวนี้
อืม
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งเครื่องซักผ้าฝาหน้า ดับเบิลยู เอ เอ็น สองสี่สองหกหนึ่ง ที เอช บี ขนาดอยู่ที่ แปด กิโลกรัมนะคะ วันนี้จากแบรนด์ Bosch ตัวรุ่นนี้จาก Bosch แล้วก็เลยทำงานเงียบ แล้วก็ลดการสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยมเลยเป็นคุณสมบัติเด่นเลยค่ะ
ดีมาก
รวมถึงเขายังมี anti vibration side panels
อืม
ผนังด้านข้างของเขาเนี่ยถูกออกแบบเป็นพิเศษ
ดีมาก
เดี๋ยวให้พี่คิวลองจับผนังด้านข้างนิดนึง
นะฮะ
เขาจะ
ผนังห้องอะครับ
ไม่ใช่ค่ะผนังนี้เลยนะ <laughs> ซักผ้า
อ๋อผนังนี้นะอ่ะไหนลองจับดู โอเค
หนาเป็นพิเศษไหม
ที่บอกว่าความหนาพิเศษ
เสียงจะตึบ
ใช่ คือไม่มีเสียงก้องแกงก้องแกงเลยหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ หกสิบห้า นิ้ว เอ็กซ์ อาร์ หกห้า เอ็กซ์ เก้าศูนย์ เจ จากแบรนด์ Sony
นวัตกรรมใหม่ใช่ไหมตัวนี้อะไรเอ็กซ์
สุดยอดนวัตกรรมในเรื่องของหน่วยประมวลผลของเขานะคะ
อาร์บ้างเนี่ย
ตัวนี้เขาจะเป็นรูปแบบการประมวลผลภาพและเสียงแบบ
ครับ
เอ็กซ์ อาร์ Cognitive นะคะ ให้เข้าใจสิ่งที่มนุษย์เห็นและได้ยิน และมาพร้อมชิปประมวลผล เอ็กซ์ อาร์ รูปแบบใหม่ค่ะตัวนี้ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าสิบแปด นิ้ว ที เอช ห้าแปด เจ เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ที จาก Panasonic ความสดใหม่ของเขาด้วย
ครับ
โฟร์ เค Ultra เอช ดี ของเขานะคะ ด้วยดีไซน์ที่รวบรวมแบบนี้รวมพร้อมมาถึงกับ Super Bright Panel ช่วยเพิ่มความสว่าง จึงทำให้ภาพของท่านเนี่ยที่เห็นเนี่ยสมจริงสมสีสันตรงเฉดแน่นอน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
กับ แอล อี ดี ที วี ห้าสิบ นิ้ว จาก Hisense บ้าง ห้าสิบ เอ หกพันห้าร้อย จี จัดไปเป็นหน้าจอดีแบบนี้ครับ พร้อม ที ดี นะครับ Noise Reduction ต่างๆ Depth Enhancer ต่างๆ มีให้หมดเลยนะฮะ เอช ดี อาร์ เท็น Dolby Vision เอช ดี อาร์ ที่เป็น Ultra Ultra Wide Angle View นะครับ มาครบ Ultra Dimming นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องสี Sport Mode ต่างๆ ความลื่นไหล มีมาให้ครบอยู่แล้วเรื่อง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
รุ่นกับ แอล อี ดี ที วี ห้าสิบห้า นิ้วค่ะ ตัวนี้เป็น ห้าสิบห้า เอส ยู ซี เจ็ดพันห้าร้อย จากแบรนด์ Skyworth นั่นเอง
ดูคอนเทนต์ต่างๆได้หมดเลย เดี๋ยวกลับไปที่เรื่องจอนิดนึง
ได้หมดเลย เรื่องจอของเขาก็สุดยอดอยู่แล้วพี่คิวเขามีอย่างที่พี่คิวบอกว่า
ครับพี่เมน
Chameleon Extreme ของ สองจุดศูนย์ เอ ไอ พี คิว ตัวนี้เป็นชิปประมวลผลของเขาโดยเฉพาะที่จะประมวลผลภาพอย่างดีเลยทีเดียวนะ และให้ความคมชัดที่มากยิ่งขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท